arenabreakout สุดยอดเกมแห่งความสมจริง มีปืน meta ด้วยปืนล่องหนน่ะ
เริ่มแรกเสเปิดไปแล้วใช่ไหม
โอ้ยยิงปืนได้ด้วย เฮ้ย เอาดิ ไอโมกูไม่ได้ถือปืนแต่กูยิงปืนได้โม
จะกินใหม่เปล่า ส่งงานส่งให้
เอาดิไทยบินได้กันนะครับผมทุกท่าน Let's go
เคลียร์ไหม
ไม่เคลียร์พี่
โอ้ย
ห้องหนักเลย
ไอ้เหี้ยไปไหนแล้ววะ เอาอยู่นี่ วันนั้นบอดไม่ใช่เหรอไม่ยิงอ่ะ
ไปดีกว่าให้เตะยิง
เฮ้ยนั่นคนนี่ เจ็บหนักมากซ้ายมือห้องสมุด
โอ้ยแต่เตือนแต่เตือน
นั่นบอดโหล
อย่า
เลย
เจอแล้ว เอ้ยกูตายได้ไงนะแสงปืนเข้าหัวดังปัก ตายสอง
ได้ยินคอนเสิร์ต
เฮ้ยขวามีคนตาย
ด้านบน นี่นั่นน่ะ อวกาศเอ๋
เล่นต่อเอง
ได้
อันนี้บอท
เก็บเซตดิเก็บเซตดิ
นี่อยู่ข้างในนี่อยู่นี่ เชื่อกูเชื่อกูดิโมซินยังไงก็โมซิน ชั้นหนึ่งปะวะ ชั้นหนึ่งเว้ยเอามีดฟันมานะเอาไปชี้ชั้นบน
เอ้ย
ใจเย็นนะใจเย็น
แปะประตูน้ำแปะในประตูน้ำ
ประตูด้วย
เฮ้ย
ใช่ป่ะโมซินด้วยโมซินด้วย
อาเจ้า อาเจ้า
โมอะไรไม่ได้โอ้ยโอ้ยโอ้ยไอ้เหี้ยมีปืนกลด้วย
ไม่ใช่แล้ว
เอ้ย
ตัวนี้เลย
โอ้ กูโดนโมซินแล้วโมซิน เกือบหลับ เชื่อกูเชื่อกูดิโมซินยังไงก็โมซิน